เจ้าพระยา จะเกิดอะไรนะแค่
ไอ้ เร็วสิโอ้
เธอสองคนรอตรงนี้นะ
เฮ้ยป้าจะไปไหนอะเธอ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 เดี๋ยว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 สิ ไม่ต้องตามไปหรอก อยู่เป็นเพื่อนช่วงนี้แหละ ไหนบอกฝึกมาไง
ฮะเฮ้ยหนีหนีไปหนีไปหนีไป หนีไป
พูดมากนะ อ้อมใจ
ได้ค่ะ เรื่องแค่นี้อ้อมจัดการให้ได้อยู่แล้ว แล้วเจอกันค่ะ
ไป
ใหญ่วาดละวี เก่งมากเลยนะ ที่บุกเข้ามาถึงที่นี่ได้ วันนี้แกได้ตายแน่
อ้อมใจ เธอมันจิตใจอำมหิตชั่วช้า เธอฆ่าเตี่ยฉัน วันนี้ กรรมตามทันเธอละ
น้ำหน้าอย่างแกเหรอจะมาทำอะไรฉันได้ เธอมันสะอาดเกินไป แต่ดีใจด้วยนะ ที่เธอจะได้ไปเจอเตี่ยของเธอละ
ไป
ชี้ให้ไปทางไหนเนี่ย
ก็เดินไปสิ
สวัสดีครับบอส หยุด จากระยะเนี้ย ฉันไม่พลาดแน่ แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันเป็นนักฆ่า
ไอ้ไอ้เหลียง แกแกเป็นคนหรือเป็นผีกันแน่วะ
ฉันเป็นคนที่จะมาฆ่าแกไง หยุด ฉันยังไม่หมดธุระกับแก แกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ไอ้เหลียง ในวงการนี้มันไม่มีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวรหรอกนะเว้ย แกแบ่งแยกหน่อยสิ ตอนนี้ขีปนาวุธก็พร้อมแล้ว มันก็เหลือเพียงแค่เราสองคน ทำไมเราไม่มาทำธุรกิจร่วมกัน ทำไมต้องมาฆ่าแบบนี้ด้วย
คนที่เลวในสายเลือดอย่างแก ฉันคิดไว้แล้วว่าต้องหนี ส่วนเรื่องขีปนาวุธนั่น ฉันไม่ปล่อยให้เสียของแน่ หลังจากฉันฆ่าแกเสร็จแล้ว ฉันจะติดต่อผู้ซื้อขีปนาวุธโดยตรง แต่ผู้เดียว
คนทรยศ
<laughs>
หยุดเถอะพ่อเลี้ยงธงชัย
ไอ้เพลิง
หยุดก่อกรรมทำเข็ญสักทีนายควรจะหยุดแล้วก็มอบตัวซะดีกว่า
ไอ้เพลิง ไม่ต้องมาปากดีกับกู มึงไม่ใช่ผู้วิเศษอะไร ที่จะมาจัดการกับคนอย่างกู กูฆ่าพ่อแม่พวกมันเมื่อยี่สิบปีที่แล้วได้ แล้วทำไมกูจะฆ่าพวกลูกๆของมันไม่ได้ไอ้เพลิง
ปิงลุกขึ้น
ไอ้เพลิง มึงมาพิสูจน์กับกู ไอ้ธงชัย อะไร
ปิงไม่ต้องห่วงฉัน ตามมันไป ไม่ต้องห่วงฉันตามมันไปเร็ว
ครับ
เฮ้ย
วันนี้พวกมึงทั้งสี่คนจะได้ตายพร้อมกัน
กระสุนลงอาคมนี้สำหรับลงทันคนชั่ว
ชาติเจ้าพระยา จะเกิดอะไร